อ่ะมาดูสาเหตุที่มันไม่ติด มันไม่ติดเพราะวาล์วมันรั่ว วาล์วมันรั่วนี่ตรงนี้ ตรงนี้คือวาล์วไอดี ตรงนี้คือวาล์วไอเสีย มันไม่ติดเพราะว่า วาล์วมันรั่วนี่ เนื่องจากเจ้าของรถใส่หัวเทียนเกลียวยาว ยาวขึ้นมา พ้นเกิน ปกติรถมันจะรับ เกลียวสั้นมันก็จะอยู่ประมาณนี้ เวลาวาล์วเด้งขึ้นมามันก็จะไม่ชน อันนี้มันเป็น หัวเอาหัวเทียนเกลียวยาวไปใส่ มันก็จะโผล่มาเยอะ พอวาล์วเด้ง สตาร์ทเครื่องปุ๊บวาล์วเด้งขึ้นมาปุ๊บมันก็มาชน ชนกับหัวเทียน ทำให้วาล์วรั่ว วาล์วตัวนี้รั่ว แรงอัดไม่มีในกระบอกสูบ ในห้องเผาไหม้ไม่มีแรงอัดก็ดูดน้ำมันไม่ดูดน้ำมันลงมาไม่ได้เพราะมันไม่มีแรงอัด นี่คือหนึ่งอย่างที่จะต้องเปลี่ยน มาดูที่แคมชาร์ป แคมชาร์ป ดูนะ มันสึกลงไปเยอะมากเลยเห็นไหม นี่ นี่ มันสึกจน สึกจน จากระดับเดิม จากระดับเดิม เนี่ย มันทรุดลงไปจน ผิด จังหวะ การเผาไหม้หมดแล้ว ทรุดลงไป เนื่องจากน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องไม่ค่อยได้ดูแลไม่ค่อยได้ถ่าย น้ำมันเครื่องแห้งบ่อย มาดูที่กระเดื่องวาล์ว ก็ไปเช่นกันลาออกเช่นกัน สึกหมดแล้ว ทั้งคู่เลย ยุบไปเป็นอะไรเลย อ่างานนี้หลายตังค์อยู่